สวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ power supply นะครับตัวที่ลูกค้าได้สั่งไว้สเปคเครื่องนะครับนี่0ถึง60 โวลต์นะครับแล้วก็ปรับกระแสได้0ถึง50 แอมป์นะครับตัวนี้จ่ายได้จริงนะครับ50 แอมป์แบบเต็มๆเลยนะครับ0ถึง60 โวลต์นะครับ นะนี่เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันหน่อยนึงนะครับ นี่ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับก็แค่พอร์ต DC output นะครับแล้วก็เป็น AC input ตรงนี้นะครับ ไม่มีสวิตช์ปิดเปิดหน้าเครื่องแต่นะครับ มันจะรวมอยู่ในตัว selector ตัวนี้นะครับนะตัวนี้เป็นตัวปรับทั้ง กระแสปรับทั้งแรงดันนะครับแล้วก็เป็นสวิตช์ปิดเปิดในตัวเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวการใช้งานให้ดูในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยว ตอนนี้เรามาดูกันสเปคกันคร่าวๆกันก่อนหรือรูปร่างหน้าตามันก่อนนะครับตัวนี้นะครับมีหูหิ้วให้นะครับน้ำหนักก็ น่าจะ2กิโลกว่านะครับก็หนัก พอสมควรนะตัวนี้ เดิมทีนะครับมันเป็น power supply ของคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ขนาดใหญ่นะครับต้องบอกว่าขนาดใหญ่เพราะเนื่องจากว่ากระแสมันนะครับ50 แอมป์เลยนะครับเดิมทีนะมันน่าจะเป็นระบบ48 โวลต์นี่เห็นไหมครับ ตัวเครื่องรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นZXD นะครับ 2400 เวอร์ชัน4.3 นะครับมันมีหลายเวอร์ชันนะรุ่นนี้นะครับตัวนี้เป็นเวอร์ชัน4.3 นะครับ รับแรงดัน Input ตั้งแต่ 100 โวลต์จนถึง 240 โวลต์นะครับตัวนี้นะครับดีมี PFC นะครับวงจร รักษาระดับแรงดัน DC คงที่อยู่ด้านในนะครับไม่ว่าไฟจะเข้า กี่โวลต์ตั้งแต่ 100 โวลต์จนถึง 240 โวลต์มันทำงานได้เพราะฉะนั้น แถวบ้านใครไฟตกไฟต่ำก็ไม่ต้องกลัวใช้งานได้นะครับนะทีนี้สเปคต่อมานะกระแส max นะครับ AC current 18 แอมป์ max นะครับเพราะฉะนั้น ฝั่ง AC ก็ควรที่จะใช้สาย ที่คุณภาพนิดนึงนะครับสำหรับ ถ้าใช้เต็มโหลดเต็ม max นะครับแต่นะครับตัวนี้นะมีแถมสายมาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเอาสายมาให้ดู นะครับ นี่นะครับเขาแถมสายมาให้ด้วยนะครับเป็นสาย AC นะครับเส้นเบลอเบล่าเลยนะครับ โอเคทีนี้มาต่อกันที่สเปคนะครับ เห็นไหม DC output นะครับ 53.5 โวลต์ที่ 3,000 วัตต์เลยนะครับทำได้ สูงสุดถึง 3,000 วัตต์นะครับก็คำนวณออกมาเป็นแอมป์แล้วก็น่าจะ 50 แอมป์นะครับนะ power factor 0.99 นะครับคุณภาพดีมากนะน้ำหนัก 3.8 กิโลกรัมนะครับ อันนี้ก็ dimension นะครับความกว้างความยาวความสูงก็ขนาดประมาณนี้นะครับเห็นไหม ก็พอดีนะครับเหมาะมือนะครับประมาณนี้ นะครับน้ำหนักก็กำลังดีนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูนะครับดูสเปคกันไปแล้วนะครับทีนี้เรามาดู ในส่วนของการใช้งานกันว่ามีอะไรให้ปรับบ้างและมันทำงานยังไงนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ได้เตรียมสายนะครับ DC ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่จริงนะควรที่จะใช้สายเส้นใหญ่กว่านี้มากนะครับเนื่องจากกระแสมันสูงนะครับสาย AC ก็เช่นกันนะครับอันนี้ผมใช้ในการทดสอบเฉยๆนะครับมันเส้นเล็กแค่นี้นะครับใช้จริงควรที่จะใช้สายใหญ่กว่านี้นะครับ โอเค ทีนี้โอเคเสียบปลั๊กเลยนะครับ นี่เสียบปลั๊กครั้งแรกนะครับมันจะ on อัตโนมัติเราต้องกด off ไว้นะครับนะเห็นไหม ถ้าเราไม่กด off ในจังหวะเมื่อกี้นะครับ ค่าที่เราเซตไว้ค่าทั้งกระแสและแรงดันมันจะป้อนออกมา โดยอัตโนมัตินะครับป้อนออกมา output ตรงนี้เลยนะเราต้องกด off ก่อนที่มันจะ on แบบ auto นะครับตอนนี้นะครับผมสั่ง off ไว้เห็นไหมครับ มันจะไม่มีไฟออกนะเดี๋ยว มิเตอร์แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ ดูที่จอมิเตอร์นะครับ นะ ผมจะใช้สายมิเตอร์จับไว้ตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ไม่มีแรงดันนะเห็นไหม 0.007 นะครับแทบไม่มีอะไรออกมาเลยนะครับแทบจะเป็น 0.00 นะทีนี้นะครับ ทำไงนะครับเมื่อถ้าเราเซตเราการที่เราจะป้อนไฟออกมานะครับเราก็แค่กด on ไปทีนึงนะครับ แต่นะเราต้องเช็คก่อนว่าค่าแรงดันที่เราตั้งไว้ณขณะตอนนี้นะครับมันกี่โวลต์กี่แอมป์นะครับเราก็หมุน selector ไปทีนึงนะครับมันตัวนี้มันจะเป็น ปุ่ม dial นะครับมันจะเป็นดิจิตอลนะหมุนไปทีนึงนะครับเห็นไหมค่ากระแสค่าแรงดันจะโชว์ขึ้นนะครับถ้าเราต้องการปรับแรงดันนะครับเราก็หมุน dial ตรงนี้นะครับมาที่แรงดัน มันจะเป็นตัวเลขกระพริบแบบนี้เราก็กด select ไปทีนึงเมื่อกี้กดไม่ทันมันจะกลับมาหน้าจอตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเซตแรงดันเป็น 12 โวลต์นะครับผมก็หมุน dial มาที่ค่าแรงดันนะครับกด select ไปทีนึงนะครับจะเป็นการปรับ ค่าแรงดันเห็นไหม ผมจะปรับมาที่ 12 โวลต์นะครับ ปุ๊บ ค่อนข้างที่จะ sensitive พอสมควรนะครับตามมือเลยนะครับ ทีนี้มันก็จะเป็นแรงดัน 12 โวลต์แล้วนะครับทีนี้ถ้าเราจะปรับกระแสล่ะตอนนี้กระแสเป็น 50 แอมป์ก็กด select ไปทีหนึ่งนะครับปรับกระแส เป็น 3 แอมป์นะครับสมมุตินะครับยกตัวอย่างเป็น 3 แอมป์กด enter นะครับเห็นไหม นะครับสายช่างนะครับเหมาะมากนะครับสามารถ limit ได้ทั้งแรงดันนะครับตั้งค่าได้ทั้งแรงดันตั้งค่าได้ทั้งกระแสนะครับเป็น CC กับ CV นะครับ constant voltage constant current นะครับเห็นไหมสามารถควบคุมได้ทั้งกระแสและแรงดันนะครับสายช่างเหมาะมากแล้วก็ไปชาร์จแบตก็เหมาะมากเหมือนกันนะครับโอเคทีนี้เมื่อผม เซตค่าแล้วเราจะดูค่ากดหมุน dial ไปอีกทีหนึ่งปุ๊บเห็นไหม ค่าที่เราเซตไว้มันอยู่ตรงนี้แล้ว12โวลต์3แอมป์นะครับทีนี้นะครับเราจะสั่ง on กด enter ไปทีหนึ่ง กดตึ้งเห็นไหมครับนี่ on มาแล้วเห็นไหม ค่าแรงดันโชว์ตรงนี้นะครับ ตั้งไว้12อ้าวเห็นไหมโชว์แทบจะตรงกันเป๊ะเลย 12.96 นะครับอันนี้ก็วัดได้10พูดผิด 11.96 ตรงนี้ก็วัดได้ 11.98 นะครับค่อนข้างที่จะแม่นยำเลยนะครับ เห็นไหมนะครับตรงนี้ฟุกนะครับค่อนข้างที่จะเชื่อถือได้ในระดับหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมค่อนข้างที่จะแม่นยำเลยนะครับทีนี้กระแสทำไมไม่ขึ้นเพราะเนื่องจากว่ากระแสตรงนี้นะครับเป็นกระแสแบบ real time นะครับถ้ามี load มันก็ถึงจะขึ้นนะครับกระแสตรงนี้นะครับ ทีนี้ หลายคนนะครับถ้าไม่ใช่สายช่าง หลายคนคงจะทำไมเราต้อง limit กระแสนะครับ limit กระแสคืออะไรนะครับเดี๋ยวผมจะ จับสายช็อตกันให้ดูนะครับเมื่อกี้นะครับผมบอกไปแล้วว่าผม limit ไว้ที่3แอมป์นะครับผมจะจับสายช็อตกันนะไม่พังนะครับนี่เห็นไหม กระแสจะขึ้นมา3แอมป์เท่าที่เราตั้งค่าไว้นะครับแรงดันจะหายนะครับเนื่องจากว่ามีการกินกระแสมาถึง3แอมป์ค่าที่เราตั้งไว้แรงดันก็ต้องตกเป็นธรรมดาเห็นไหมครับ นะความหมายคืออะไรนะครับความหมายคือนะครับสายช่างนะครับสมมุติว่าเรา test งานอะไรสักอย่างหนึ่งโดยเฉพาะ อย่างสมมุติว่าตัวผมเองนะครับใช้งานซ่อมอินเวอร์เตอร์นะครับถ้าจะ test อินเวอร์เตอร์สักตัวหนึ่งเราก็จะตั้งนะครับสมมุติว่า test ระบบ 24 โวลต์เราก็ตั้งไว้ 24 โวลต์ limit ไว้สัก 3 แอมป์นะครับเพื่อ ถ้าเกิดว่าเราซ่อมอินเวอร์เตอร์ไม่ผ่านมีอะไรช็อตอยู่นะครับอินเวอร์เตอร์ตัวนั้นก็จะได้ไม่เสียหายนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ limit กระแสนะครับมีเท่าไหร่ปล่อยไปเลยอย่างสมมุติว่า 50 แอมป์นะครับถ้ามัน limit กระแสไม่ได้นะครับ 50 แอมป์24 โวลต์นะครับมันพันกว่าวัตต์เข้าไปแล้วนะครับถ้าปล่อยเข้าไปตัวอินเวอร์เตอร์เลยถ้ามันเกิดเราซ่อมไม่ผ่านหรือมีอะไรช็อตอยู่มันจะทำให้เสียหายมากกว่าเดิมได้นะครับนะนี่คือนะครับ CC Constant Current นะครับหรือการ limit กระแสได้นะครับก็คืออย่างนี้นี่เองนะก็แค่นี้นะครับในการ limit กระแสนะ โอเคทีนี้ บอกไปแล้วเมื่อกี้นะครับข้ามมาไกลเลยนะครับเราบอกเมื่อผมเสียบปลั๊กนะครับเครื่องมัน on แบบ auto ขึ้นมาเลยแต่ถ้าเราจะปิดเครื่องบอกไปแล้วมันไม่มีสวิตช์เปิดปิดมันรวมอยู่ตรงสวิตช์ตัวเดียวตรงนี้เลยนะครับเรากดแช่นะครับ กดแช่ไว้ นะครับ นี่เห็นไหมดับไปแล้วนะครับ ดับไปแล้วตอนนี้ดับนะครับเครื่องปิดไปเลยนะครับแต่ถ้าเราจะ on นะครับเราก็กด ไปอีกทีหนึ่งนะครับกดจึงเดียวนะครับตึง นี่เห็นไหมนะครับ ติดขึ้นมาแล้วกดอีกครั้งหนึ่งนะครับกดซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการ off ไปก่อนนะครับถ้าเราไม่กดอีกครั้งหนึ่ง ถ้าไม่กดอีกครั้งหนึ่งซ้ำไปนะครับตรงนี้มันจะกลายเป็น on ค่าที่เราเซต ต่างๆไว้ค่าโวลต์ค่าแรงดันนะครับค่าโวลต์ค่ากระแสที่เราเซตไว้มันก็จะส่ง output ออกมาเลยนะครับเดี๋ยวทีนี้นะครับเรามาดูกันเมื่อกี้นะครับผมปิดเครื่องนะครับเราจะมาดูค่าแรงดันค่ากระแสที่เราเซตไว้จะยังอยู่ไหมนะครับกดหมุน dial ไปทีหนึ่งเห็นไหม ค่าแรงดันค่ากระแสที่เราเซตไว้ก่อนหน้านี้มันจะ memory อัตโนมัติมันจะจำค่าล่าสุดอัตโนมัติไม่ว่าจะถอดปลั๊กก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวผมถอดปลั๊กโชว์เลยนะครับ ถอดแล้วนะรอสักพักให้มันดับนะครับ ดับไปแล้วนะครับทีนี้นะเสียบปลั๊กใหม่นะครับเราจะมาดูกันว่าค่าแรงดันค่ากระแสที่เราเซตไว้จะยังอยู่ไหมนะครับพอเสียบปลั๊กไปแล้วนะครับกด on ไปทีหนึ่งนะครับ ถ้าเรา ถอดปลั๊กนานจริงๆนะครับเสียบใหม่มันจะอาจจะติดเลยนะครับแต่นะครับถ้าเราถอดปลั๊กแป๊บเดียวนะครับ เสียบเข้าไปใหม่เราจะต้องกด on เครื่อง นะครับนี่เห็นไหมติดขึ้นมาแล้ว กด ไปอีกทีหนึ่งเพื่อเป็นการ off นะครับเห็นไหมทีนี้เราจะมาดูค่าแรงดันค่ากระแสกันนะครับหมุน dial ไปทีหนึ่ง เห็นไหม มันยัง memory ไว้อยู่เสมอนะครับค่าล่าสุดมันจะถูก mem ไว้โดยอัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้นนะครับ มันจะสะดวกสบายมากถ้าเราใช้แรงดันซ้ำๆนะครับอย่างสมมุติว่าถ้าใครเอาไปชาร์จแบตนะครับ อย่างสมมุติชาร์จแบต48 โวลต์เราก็จะตั้งไว้ที่50กว่าโวลต์สมมุติว่ายกตัวอย่างตั้งไว้ที่54 โวลต์นะครับเราก็เซตค่าเครื่องนะครับไว้ที่54 โวลต์นะครับแล้วก็เซตกระแสไว้เท่าไหร่ก็ตามแต่เราต้องการนะครับทีนี้เมื่อเราชาร์จแบตเสร็จปิดเครื่องถอดปลั๊กนะครับเอามาเสียบใหม่เราไม่ต้องเซตค่าแรงดันแล้วนะครับเพราะว่าเราเซตไว้แล้วมันจะ memory อัตโนมัตินะครับนี่เป็นข้อดีมากๆเลยนะครับ นะมันจะแตกต่างจาก power supply โมแบบ ทั่วๆไปแบบปรับค่าแรงดันอะไรอย่างนี้แต่ตัวนี้มันเป็นโมแบบดิจิตอลนะครับด้านในมันจะไม่ได้มีแค่ VR แค่ volume แบบโง่ๆทั่วไปนะครับมันจะมี ชุด MCU ชุด controller เสริมเข้ามาอีกชุดหนึ่งเพื่อเป็นชุดโมนั่นเองนะครับเขาออกแบบมาสำหรับโมตัวนี้โดยเฉพาะนะครับ controller ตัวนั้นฝังอยู่ด้านในนะครับ นะ โอเคทีนี้นะครับ เรามาดูจำลองการใช้งานกันนะครับก็คือเป็นการทดสอบเครื่องไปในตัวนะครับผมจะเซตค่าแรงดันไว้ที่สักเต็ม max เลยนะครับ60 โวลต์นะครับค่ากระแสเอาไป max เลย นะครับ50 แอมป์นะครับนะทีนี้ใช้ dummy load ในการทดสอบนะครับขนาน2ตัวนะครับดูซิว่านะครับมันจะกิน กระแสไปเท่าไหร่แรงดันจะเหลือเท่าไหร่นะครับ นะ ปึ๊บนี่เห็นไหมนะครับตอนนี้จับไปที่ dummy load แล้วทีนี้ สั่ง on เลย ฟึบ เห็นไหมครับ แรงดันยังอยู่นะครับ60 โวลต์นะครับ 59.9 ก็อาตีซะ60 โวลต์กินกระแสตอนนี้นะครับราวๆ15 แอมป์นะครับ 14.9 นะครับทีนี้ผมจะใช้นะครับ มิเตอร์นะครับเราจะมาจับวัดกระแสกันดูนะว่ามันกระแสจริงมันได้เท่าไหร่นะครับ ให้เห็น วัดเส้นนู้นดีกว่านะครับจะได้เห็น อ้าวไม่เห็น <laughs> นะเอาเส้นนี้แหละนะครับ นี่เห็นไหม นะครับกระแสจริงนะครับมิเตอร์ตัวนี้นะครับฟุก ค่อนข้างที่จะเชื่อถือได้นะครับว่าได้15แอมป์นะครับนี่ตรงนี้ขึ้น 14.9 นะครับแม่นยำทั้งแรงดันและก็กระแสนะครับค่อนข้างที่จะเชื่อถือได้เพราะมันเป็นระบบดิจิตอลนะครับแรงดันคาดเคลื่อนน้อยมากนะครับรวมทั้งกระแสด้วยนะครับเห็นไหม คาดเคลื่อนไม่ถึง 1% ด้วยซ้ำมั้งถ้าแบบนี้นะครับ โอเคเห็นไหมนะครับตอนนี้นะครับเห็นไหมจ่ายกระแส ที่จริงผมตั้งกระแสไว้50แอมป์แต่ dummy load นะครับ มันกินกระแสไปแค่15แอมป์เองนะครับแต่ทีนี้สมมุติว่าถ้าเรา limit กระแสนะเราสามารถตั้งกระแสและแรงดันได้แบบ real time นะครับผมจะตั้งให้ดูนะครับ นะเดี๋ยวผมจะใช้ ฟุกจับกระแสไว้นะครับ ไม่รู้จะเห็นไหมนะตรงนี้นะครับ ตอนนี้ 15.2 นะครับ ทีนี้ผมจะปรับกระแสนะ ปรับยังไงไม่ให้บัง นะ เดี๋ยวขออนุญาตหามุม นะครับ มุมนี้ก็แล้วกันนะครับดูค่ากระแสไว้นะครับ ผมจะปรับกระแสนะครับกด select ปรับลดลงมาเหลือสัก10แอมป์แล้วกันนะครับ นะกระแสตอนนี้จะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับจนกว่าเราจะปรับค่ากระแสเสร็จแล้วก็กด enter เข้าไปจึงเห็นไหมครับ กระแสลดลงมาเห็นไหม ตอนนี้เหลือ 10 แอมป์นะครับ เห็นไหมเครื่องโชว์ 10 แอมป์ตัวนี้โชว์ไป 10.3 ก็คลาดเคลื่อนนิดนึงนะครับ แต่แรงดันตกลงมานะครับเป็นเรื่องปกติเนื่องจากว่าเมื่อกระแสมันไม่พอจ่ายตัวนี้กิน 15 แอมป์เรา limit ไว้ที่ 10 แอมป์แรงดันจะต้องตกเป็นเรื่องปกตินะครับนะตรงนี้แสดงให้เห็นการคุมกระแสได้นะครับเห็นไหม 10 แอมป์ตรงนี้ 10.2 คลาดเคลื่อนนิดนึงนะครับก็เห็นไหมครับค่อนข้างที่จะเชื่อถือได้นะครับแล้วก็แม่นยำนะงานตัวนี้นะครับผม test อยู่เป็นงานของลูกค้านะครับใครสนใจนะครับก็สั่งมาได้นะครับมีสเปค0ถึง120 โวลต์นะครับแล้วก็กระแสสูงสุดได้ 25 แอมป์นะครับส่วนตัวนี้เป็นสเปคที่ลูกค้าสั่ง0ถึง60 โวลต์นะครับ แล้วก็กระแสได้สูงสุด 50 แอมป์นะครับตัวนี้นะผมไม่มีโหลดอะไรที่จะมา test ได้ถึง 50 แอมป์ให้ดูกันนะครับผมมีแค่ dummy load เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ มันก็เลย test ได้แค่นี้นะครับแค่ 15 แอมป์นะครับผมจะเปลี่ยนกระแสใหม่นะครับไป max สุดเลยนะ 50 แอมป์ กด enter เข้าไปปุ๊บกระแสตรงนี้จะเริ่มเปลี่ยนเห็นไหม กินไป 15 แอมป์นะครับนะเพราะ dummy load มันกินแค่นี้นะครับ โอเค โอเคนะครับสำหรับการรีวิวนะครับ power supply ตัวนี้ก็คงต้อง ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับใครสนใจยังไงก็ลองติดต่อมาได้นะครับ inbox หรือโทรมาได้นะครับผมจะให้ที่อยู่นะครับเบอร์โทรติดต่อไว้ใต้คลิปทุกคลิปนะครับใครดูคลิปนี้สนใจก็ลองติดต่อมาสอบถามกันดูนะครับย้ำอีกทีนะครับสเปค0ถึง120 โวลต์กับ0ถึง60 โวลต์ราคาเดียวกันนะครับแต่0ถึง120 โวลต์จะได้กระแส max แค่0ถึง25 แอมป์นะครับส่วนตัว 60 โวลต์ได้ถึง 50 แอมป์นะครับใครสนใจก็ลองทักทายติดต่อเข้ามานะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ